มาดูอาชีพทำเงินดีกว่า ถ้าออนไลน์เราไม่ถนัด
อืม
ออนสวนได้ไหม
ได้คือ
<laughs> ลงสวน
มีช่องทางทุกอย่างแหละสำหรับคนจะทำมาหากินเนาะ
เนี่ยสวนส้มโอคุณนะใครจะไปนึกอ่ะขายปีปีเนี่ยเป็นล้านเอง
ค่ะ อืม โอ้โฮ
โอ้ย
เองเหรอพี่อู๋ใช้คำว่าเองพอตั้งแต่ดูไลฟ์เจนนี่นี่เป็นล้านเองเท่านั้นเพราะเขาได้เป็นร้อยล้านใช่ไหม <chuckles>
ใช่ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับพาไปดูสวนส้มโอทองดีบ้านแท่นครับที่ชัยภูมิกันหน่อยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า GI และตั้งแต่ปี 62 คนไทยรู้จักกันดีต่างประเทศเขาก็ชื่นชมว่ารสชาติถูกปากเหลือเกินมันจะมีหวานอมเปรี้ยวแล้วก็มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวสวนส้มโอที่มีชื่อเสียงมีหลายที่ครับหนึ่งในของดีอำเภอบ้านแท่นก็คือที่สวนส้มโอตาลีตั้งอยู่ที่ตำบลสามสวนอำเภอบ้านแท่นเจ้าของยางคือคุณลีปานวิเศษภรรยาคือคุณสมัย นะเริ่มปลูกส้มโอครั้งแรก5ไร่ครับจากที่ดินที่แกมีทั้งหมด10ไร่ หลังจากพบว่าส้มโอทำไมปลูกแล้วมันรสชาติดีอ่ะโดดเด่นอ่ะคนซื้อไปกินชิมปั๊บติดใจบอกเอาอีกเอาอีกอย่างเงี้ยฮะ
อื้อฮือ
สวนส้มโอตาลีครับปลูกส้มโอ3สายพันธุ์ได้แก่ทับทิมสยามจากอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช ทองดีแล้วก็สายน้ำผึ้งจากจันทบุรีการปรับพื้นที่สวนก็มีคันดินคันคลองนั่นนะครับคุณผู้ชมครับปลูกผักสวนครัวเลี้ยงปลาไปส่วนหนึ่งก็ขายให้กับเพื่อนบ้านสร้างรายได้เสริมและหลายคนที่รู้ข่าวว่ามันออกหน้านี้ประมาณเดือนนี้จองกันแล้วเดินทางมาเที่ยวมาซื้อมาเหมาสำหรับราคาขายปัจจุบันครับพันทับทิมสยามอยู่ที่กิโลกรัมละ50 บาทขายทั้งในประเทศแล้วก็ส่งออกด้วยส่วนพันทองดีกับสายน้ำผึ้งกิโลกรัมละ45 บาทออเดอร์ต่างประเทศเป็นหลักครับอันนี้แล้วก็ขายออนไลน์ให้กับลูกค้าขาประจำสร้างรายได้ต่อปีให้กับครอบครัวไม่ต่ำกว่า 500,000 ถึง 1 ล้านบาท
สุดยอด
คู่สามีภรรยาบอกว่าภูมิใจนะแม้อายุจะมากขึ้นแต่สิ่งที่ภูมิใจคือการสืบทอดสวนส้มโอให้ลูกให้หลานดำเนินการต่อตามแนวทางพ่อหลวงรัชกาลที่
ค่ะ อืม
9 เศรษฐกิจพอเพียง เพื่อลูกหลานได้มีอาชีพสร้างรายได้ไม่ทิ้งบ้านเกิดไปไหนและยังคงสร้างคุณค่าให้กับส้มโอทองดีบ้านแท่นให้คงอยู่ต่อไปเพราะสายพันธุ์เนี่ยเขาน่าจะดีรสชาติเอ่ยดินเอ่ยอากาศเอ่ย
อืม นี่ ใช่ นะ
นะอ่ะของดีชัยภูมิจากอำเภอบ้านแท่นครับ
นี่นะคะคือชีวิตไม่สิ้นเนาะก็ต้องดิ้นกันไป